สวัสดีครับ วันนี้เรามาก่อนช่วงตลาดเปิดนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เมื่อวานนี้ราคาตลาดนั้นลบไป สิบสองจุดหนึ่งเก้า จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบจุดห้าสี่ จุดนะครับ ซึ่งก็เป็นแนวโน้มขาลงอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่ง ราคาของตัว linear regression ขึ้นไปสูงสุด ก็ใกล้ราคาสูงสุดแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ทีนี้เราจะไปดูการสแกนหุ้นกันนะครับ การสแกนหุ้นต่ำบาทของเรานะครับ ก็ high risk high return นะครับ ก็มีตัวอะไรบ้างดังที่เห็นนะครับเอาตัวนี้สวยงามมากนะครับสำหรับตัว CPT นะครับ เนื่องจากว่าในวันนี้ก็คือจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปนะครับ ราคาจะมากกว่าเดิมนะครับท่านก็มีการถ้าเกิดท่านเก็งกำไรก็เข้าที่ประมาณราคา ศูนย์จุดเก้าแปด ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ แล้วก็ราคาก็จะเหวี่ยงตัวค่อยๆเหวี่ยงตัวขึ้นไปที่ประมาณราคา หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ราคาเดิมของเขานะครับ ราคาก็จาก ศูนย์จุดเก้าแปด ขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่ง ไอ้ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ พอราคาก็ต่างกันเยอะนะครับ ก็เป็นจุดที่เราจะเก็งกำไรระยะสั้นได้นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำว่าไม่ควรเป็น วี ไอ เนื่องจากว่าราคาตัว linear regression นั้นไม่ได้ชันสูงนะครับ แต่ก็ยังคงมีโอกาสขึ้นไปนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าราคาเขาก็จะไม่เกิน หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง บาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็พอถ้าเกิดราคาค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปถึง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง หรือเลยขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ หนึ่งหนึ่ง ประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งห้า อะไรประมาณนี้ก็ให้ cut profit ออกนะครับ เราจะเรียกว่า cut profit นะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เสีย เราไม่ได้ loss อะไร หมายความว่าเราไม่ได้ cut loss ออกนะครับ เพราะว่าถ้า cut loss คือการขาดทุน แต่เราบอกว่า cut profit นะครับ ดังนั้นก็จาก ศูนย์จุดเก้าเก้า ขึ้นไปถึง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ก็เป็นจุดที่จะทำกำไรนะครับ อันนี้เน้นย้ำนะหลายครั้งนะครับว่าไม่ไม่ให้ท่านนักลงทุนเชื่อ channel นี้นะครับ แต่ให้ท่านนักลงทุนวิเคราะห์ด้วยตัวเอง แล้วก็ลงทุนด้วยตัวเองนะครับ ใช้ความเชียนฉลาดของท่านเองนะครับ ในการดูแนวโน้มนะครับว่ามันเป็นไปดังนั้นหรือเปล่านะครับ เขาอยู่ในกรอบมาโดยตลอดนะครับ ก็คือจะมีสูงบ้างต่ำบ้างนะครับ แต่ก็อยู่ในกรอบนะครับ ก็เลียราดหมายความว่ายังคงเป็นแนวโน้มในกรอบไซด์เวย์นะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นมานะครับ พุ่งขึ้นมาอยู่ในกรอบ พอพุ่งขึ้นมาอยู่ในกรอบรักษาเส้นรักษาระดับตัวเองให้อยู่ในกรอบตลอดเวลานะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็เพราะฉะนั้นยังไงก็คงจะไม่เกินกรอบตัว linear regression ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือลงมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสัญญาณล่าสุดของแท่งเทียน ก็มีไส้เทียนอยู่ด้านล่าง นั่นก็หมายความว่าราคาในวันนี้นะครับ เช้าวันนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสดีขึ้นไปนะครับ ยังไงก็รอดูนะครับว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นก็ท่านก็ลองพิจารณาเข้าดูนะครับ จากตรงนี้ถึงจากจุดนี้ถึง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นี่ก็คือจุดที่จะทำกำไรให้เรานะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ตัวแรกนะครับ CPT นะครับตัวที่สองครับ จี บี จี ที GTB นะครับ ตัว GTB นี่ก็เราลักษณะก็คือว่าเกยเลยครึ่งหนึ่งนะครับของ Bollinger Band แล้วก็เลยครึ่งหนึ่งของตัว Linear Regression นะครับ แล้วก็อยู่เหนือตัว parabolic นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ราคาก็มีการขายออกนะครับ เนื่องจากว่าวอลุ่มไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็เลยร่วงลงมานะครับ หลังจากที่เขาพุ่งขึ้นไปชนทำ new high นะครับ เสร็จแล้วก็พุ่งขึ้นไป new high อีก แล้วก็เลยร่วงลงมาขายกัน อันนี้ก็เป็นตามปกติของหุ้นนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ขึ้น new high ทำ new high ก็ต้องมีการขายทำกำไรกันนะครับ โดยเฉพาะ จี บี ที จี ที บี นี่ก็ มีราคาเรี่ยราดต่ำๆมาเรื่อยๆนะครับร่วงเลยมานานนะครับ น่าจะประมาณ ร้อย วันนะครับ ก็โผล่พ้นตัว linear regression ไปนะครับ ก็เลยดีดกลับเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับ คือยังไงต้องอยู่ในกรอบ เขาต้องพยายามรักษากรอบตัวเองนะครับ แม้ว่าราคาจะเลยไปเยอะนะครับ แต่ยังไงสุดท้ายก็ต้องวิ่งเข้ามาในกรอบนะครับ เราก็ดูเอาง่ายๆนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเข้ามาอยู่ในกรอบเสร็จราคาก็จะพุ่งไปที่ตรงขอบบนนะครับ จะอยู่เหนือหรือจะอยู่ต่ำกว่ายังไงก็ราคาก็จะอยู่ในกรอบ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ราคาก็อาจจะพุ่งกลับขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่าอยู่มี parabolic อยู่รองรับอยู่ด้านล่าง แล้วก็อยู่โซนบนของตัว Bollinger Band แต่ประเด็นคือเขามีไส้เทียนอยู่ด้านบน ตรงนี้นั่นก็หมายความว่าในวันนี้นั้นราคานะก็อาจจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ได้นะครับ แต่เป็นเขาเป็นสีเขียว ประเด็นก็คือว่าเขาจะมีประมาณถ้าจะขึ้นก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็มีโอกาสลงมานะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็ดูจากภาพโดยรวมก็ไม่แนะนำให้เป็น วี ไอ นะครับ หุ้นตัวนี้ GTB นี้เราควรจะไม่ไม่ไม่ถือนานนะครับ ก็คือถ้าทำกำไรระยะสั้นได้ก็คือจากจุดจากจุดนี้นะครับ ศูนย์จุดแปดเก้าแปดแปดแปด ศูนย์จุดเก้าแปดเก้าเจ็ด นะฮะขึ้นไปถึง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็คือจุดช่องที่เราจะกะเก็งกำไรนะครับ แล้วเราก็ cut profit ออกนะครับ หรือถ้าเราเข้าตอนนี้เราก็ไปรอ cut ออกที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับ หรือใกล้ๆราวๆนี้นะครับ นี่ก็เป็นของ GTB นะครับ เสร็จแล้วตัวถัดมานะครับก็เป็นตัวยังคงขึ้นอย่างสวยงามนะครับแหมเสียดายมากตัวนี้ AQUA นะครับ เอ คิว ยู เอ นะครับ ตอนนี้ราคาก็ยังมีโอกาสที่พุ่งขึ้นต่อไปนะครับ ราคาตัวนี้ก็เดิมทีถ้าเกิดท่านฟังจากคลิปกันก่อนก็จะเห็นว่าจากราคา ศูนย์จุดศูนย์ห้าจุดห้าศูนย์ นะครับขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ยขึ้นมาโดยตลอดนะครับ ก็ sideway ขึ้นมาโดยตลอด ตัวแท่งเทียนวันนี้ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อนะครับ เนื่องจากว่าเขามีไส้เทียนด้านล่างยาว เมื่อมีไส้เทียนด้านด้านล่างยาว ก็หมายความว่าราคาในวันถัดไปก็คือวันนี้นั้นมีโอกาสพุ่งเกินขึ้นไปนะครับ ก็มีโอกาสอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะมีราคามากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ลักษณะของตัว AQUA นี้ก็มีแนวโน้ม sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตามกรอบของตัว linear regression นะครับแล้วก็อยู่ทางโซนบนของตัว Bollinger Band นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังคงจะขึ้นได้นะครับ ก็ถ้าเกิดเข้าที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดท่าน เพิ่งเข้านะครับก็น่าจะเป็นทำกำไรระยะสั้นได้ แต่ถ้าขั้นเข้ายาวแล้วก็ปล่อยเขา run profit ไปนะครับท่านต้องทำใจเมื่อเวลาเขาร่วงลงมาแถวๆ ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับเนื่องจากจะเป็นตามจังหวะของหุ้นครับก็คือตาม cycle ของเขานะครับเขาก็จะมาในอยู่ในกรอบเรื่อยๆนะครับอันนี้คือมันเป็นกรอบนะครับเราไม่ได้เขียนเองนะครับมันเป็นกรอบที่เขา sideway มาเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับว่าเขาจะเกาะอยู่ด้านบนของตัว linear regression หุ้นแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับหมายความว่าบางตัวนี้เขาก็จะอยู่อยู่ในกรอบ แต่บางตัวเขาก็จะประมาณอยู่เหนือโซนบนของตัว linear regression ตลอดนะครับตัวนี้ก็พออยู่ด้านบนเสร็จเขาก็จะอยู่ในกรอบแล้วก็ sideway มาด้านข้างนะครับจากตรงนี้จากจุดแรกที่เขา sideway มาจนถึงจนถึงตรงจุดที่ชนตรงนี้ก็ประมาณน่าจะประมาณ ร้อยกว่าวันนะครับแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับพอพุ่งขึ้นไปเสร็จไปชนกรอบด้านบนเสร็จเขาก็ sideway down ลงมาอยู่ในกรอบก็เราก็ sideway อีกมามาประมาณสักร้อยเกือบร้อยวัน แล้วก็มาชนกรอบด้านล่างก็พุ่งขึ้นไปด้านบนก็จะลักษณะคล้ายๆกัน พออยู่ด้านบนเสร็จเขาก็จะ sideway อยู่ด้านบนด้านบนไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็จะรักษาหมายความว่าอาจจะเป็นการทำกำไรในช่วงนี้นะก็หมายความว่าเขาจะรักษากรอบอยู่ด้านบนนะครับจนกระทั่งมา sideway ไปด้านข้างจนมาชนจนมาชนตัวอยู่ด้านล่างตรงนี้แล้วก็ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว AQUA นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านระยะยาวก็น่าจะ ลงทุนได้นะครับสำหรับตัวนี้ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับว่าจะมีแนวทางเป็นยังไงนะครับเนื่องจากว่าทุกคนนั้นมีความคิดทุกคนนั้นมีมีมีไอเดีย ซึ่งไม่เหมือนกันนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับซึ่งประเด็นก็คือว่ายังไงก็ต้องถ้าเกิดเข้าไปแล้วก็ต้องมีการตั้งถ้าเกิดเข้าครั้งแรกก็ตั้งจุด cut loss แต่ถ้าเกิดเข้าไปนานแล้วก็คือตั้งจุด cut profit นะครับ profit ก็คือกำไร เพราะฉะนั้นท่านจะเอากำไรที่เท่าไหร่ท่านก็ cut ออกไปนะครับเอากำไรไว้ก่อนดีกว่านะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเขายังคง sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็คือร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 อเข้าลงมาได้รอบหนึ่งหมายว่าตัวนี้เราต้องจ้องเวลาที่เขาลงมานะครับจ้องเวลาที่เขาลงมาตรงบริเวณนี้นะครับถ้าเกิดเขาลงมาอีกคราวหน้าก็จะมากกว่าเดิม น่าจะประมาณสักอ่า ศูนย์จุดหก ศูนย์ ศูนย์จุดหกสอง ศูนย์จุดหกสี่ นะครับถ้าเขาลงมาบริเวณนี้เราก็เข้าแล้วเขาก็จะขึ้นไปชนด้านบนนะครับเราก็เล่นรอบของเขาอย่างนี้นะก็คือพอขึ้นไปบนเสร็จเราก็ขายทำกำไร แล้วเขาก็จะ sideway ลงมาข้างล่าง เราก็รอซื้อแล้วเขาก็เด้งกลับขึ้นไป นี่คือวิธีการทำกำไรนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวถัดมานะครับตัว PF นะครับ PF ก็ลักษณะก็ประมาณเดียวกันนะครับคือเขาเปิดพุ่งเปิดพุ่งแล้วอยู่โซนบนของตัว Bollinger Band นะครับหุ้นตัวนี้ลักษณะก็จะมีคล้ายๆพุ่งขึ้นไปชนด้านบนของตัว linear regression แล้วก็สลัดลงมานะครับแต่ว่าก็ยังคงเป็นมีมีวอลุ่มนะครับก็เหมือนกับเป็นการทำกำไรรายวันไปในตัว แต่ประเด็นก็คือเขายังคงยังคงอยู่ในหุ้นนี้สลับเจ้านะครับถ้าเกิดถ้าเกิดท่านดูอย่างนี้ก็จะเห็นว่าเจ้าเขาก็จะขึ้นไปสุด แล้วก็จะสลัดเมาลงมานะครับมีแท่งมีมีไส้เทียนอยู่ด้านบนนะครับแต่ประเด็นคือเขายังคง รักษาแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็มีการเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับคือคือเปิดกระโดดขึ้นไปยาว สอง แท่งแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะรักษาราคาแล้วก็ค่อยๆขึ้นต่อไปนะครับแนวโน้มแนวนี้ก็เป็นแนวโน้ม sideway up เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือยาวได้นะครับถ้าเกิดท่านสามารถท่านเข้ามาตั้งนานแล้วหมายว่าท่านเข้าตั้งแต่ตรงนี้ท่านก็ปล่อยเข้า take profit run ไปเรื่อยๆนะครับราคาก็จะไหลค่อยๆขึ้นไปนะครับตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ ราคาต่อถัดไปก็คือ ศูนย์จุดหกห้า นะครับจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว PF นะครับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหกห้า นะครับดังนั้นท่านต้องใจแข็งนิดนึงนะครับต้องเราต้องรักเราต้องต้องรอให้เป็นนะครับถ้าเรารอกำไรเราต้องรอให้เป็นนะครับจากตรงนี้ถ้าเกิดเราเข้าครั้งแรกแล้วเราก็ทิ้งยาวเลยไม่ต้องเข้าหลายครั้งนะครับก็คือปล่อยให้เขาสวิงอย่างนี้นะเขาก็อาจจะสวิงยาวมาจนกระทั่งชนตรงนี้นะครับพอชนตรงนี้เสร็จเขาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็คือจุดที่จะทำกำไรนะครับพุ่งขึ้นไปแล้วก็จะ sideway ลงมาข้างล่างอีกเหมือนเดิมก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับก็ดูแนวโน้มของเขานะครับนี่เขาก็มาจากคือจุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนนะครับก็เลยจะเห็นว่าเขาตรงนี้ตอนแรกเขาเป็นขาลงตัว linear regression เขาจะ sideway down ลงมานะครับแต่ตัวนี้พอตัวนี้เขาพุ่งขึ้นไปนะครับตัดจุดเปลี่ยนทำให้การกลับด้านของ linear regression กลับด้านขึ้นมาอยู่ทางนี้นะครับเพราะฉะนั้นพอพุ่งขึ้นมาตัวนี้ตัว linear และตัวตัว linear regression ก็กลับมา sideway up นะครับแล้วก็เขาก็รักษาระดับมาเรื่อยจนกระทั่งมาพุ่งเอาตรงนี้นะครับก็คือเขา sideway มาประมาณนี่จะประมาณ สาม เดือนนะครับหรือร้อยวันนะครับมาดีดตัวขึ้นไปแล้วก็ sideway อย่างนี้นะครับก็รักษาระดับตรงนี้มาน่าจะมาชนตรงนี้นะครับก่อนที่จะราคาจะพุ่งขึ้นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มนะครับก็คือว่าเราจะต้องเล่นตามกรอบของตัว linear regression นะครับก็คือตัวสีสีน้ำเงินสีแดงนี่นะครับคือเขาจะอยู่ในกรอบนี่แหละออกก็ออกไม่มากคือออกหลุดไปไม่นานแล้วก็จะกลับเข้ามาในกรอบแล้วก็พุ่งขึ้นไปด้านบนพอพุ่งขึ้นไปด้านบนก็อยู่ไม่นานก็จะ sideway down แล้วก็ไปด้านข้างก่อนที่จะพุ่งขึ้นบนตัวนี้ก็จะค่อยๆยกตัวเองขึ้นไปนะครับจนกว่าเขาจะหมดรอบนะครับตัวนี้ก็จนกว่าจะหมดรอบก็ถึงจะกลับด้านนะครับตัวนี้ก็ยังคงเล่นได้อีกนานนะครับสำหรับตัว PF นะครับราคาก็น่าจะไปที่ประมาณสักเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด นะครับน่าจะมีโอกาสไปที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับตัวถัดมานะครับ Ever ลักษณะ Ever ก็เช่นเดียวกันนะก็ Sideway up ตัวนี้ก็ถ้าเกิดท่านลงทุนแล้วท่านก็ปล่อยยาวได้เลยนะครับก็ยินดีกับท่านที่เข้ามาตั้งแต่ราคาอยู่ล่างๆนะครับก็คือ ศูนย์จุดสามหกสามเจ็ด นะครับถ้าเกิดท่านมาจากตรงนี้ท่านก็ถือยาวนะครับก็ปล่อยให้เขาถือต่อไปนะครับหมายความว่าให้เขารันทำกำไรไปเรื่อยๆนะครับราคาก็น่าน่าจะไปที่ประมาณ ศูนย์ จุดได้นะครับซึ่งตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับถ้าเราเข้าที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ตอนนี้ก็เกิดเพิ่งเข้าก็ทำกำไรระยะสั้นได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเข้านานแล้วก็ทิ้งทิ้งให้เขาทำกำไรต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ลักษณะนี้ก็เป็น side sideway up ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำเป็น วี ไอ ได้นะครับและท่านเล่น วี ไอ ก็ท่านก็เข้าแล้วก็ปล่อยทิ้งไปได้เลยนะครับถ้าตอนนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ ราคาก็จะสวิงระหว่าง ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ถึงลงมาที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วก็ขึ้นไปที่ประมาณ ศูนย์จุดหก กว่า ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะวิ่งมาถ้าท่านเข้าตรงนี้ก็จะวิ่งมาต่ำต่ำกว่าจุดเดิมก็คือต่ำกว่า ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ตอนนี้มาที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด แล้วก็วิ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ ราคาก็จะสวิงหน่อย ถ้าเกิดท่านอาจจะลงทุนระยะยาวนะครับ เป็น วี ไอ นะครับ ต้องเป็นประมาณนี้นะ ราคากรอบเขาก็จะวิ่งอยู่ในกรอบนะ เขาจะวิ่งอยู่ในกรอบที่เลยนะก็คือเป็นจุดที่อ่าเป็นจุดกลับเกือบจะกลับตัวนะครับ เกือบจะกลับตัวขาลงตรงนี้นะฮะ เกือบจะกลับตัว linear regression ได้ แต่เผอิญว่าเขามีราคาไหลยาวมาเรื่อยก็เลยทำให้ตัว linear regression มาทางด้าน sideways up อันนี้ก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจที่จะเล่นเล่นยาวได้เล่นเป็น วี ไอ ได้นะครับ ก็ย้ำหลายครั้งนะครับ ก็บอกหลายทีนะว่า มีโอกาสนะครับ ก็เห็นไหมก็คือว่าเขาก็จะค่อยๆลงมาแล้วก็จะ sideway up ขึ้นไปนะครับ โดยจะเกาะตัวอยู่กับ Bollinger Band ด้านบนนะครับ จากนั้นตัวนี้ก็นี้ก็มีโอกาสถ้าเกิดเข้าตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเข้าตรงนี้ก็อาจจะขึ้นมาที่ตรงนี้เหมือนเดิม หรือมาที่ตรง ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นก็พิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนนะครับว่าท่านจะเข้าลงทุนตรงนี้แล้วทิ้งไว้ยาว หรือว่าจะทำกำไรระยะสั้น อันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาดูนะครับตัวถัดมานะฮะก็ตัวนี้เป็น sideway down นะครับ ไม่แนะนำให้อยู่ยาวนะครับ แนะนำให้ทำกำไรระยะสั้นนะครับ ตัวนี้ก็ sideway ลงมาจนกระทั่งชนตรงกัดจะชนตรง parabolic นะครับ ตัวนี้ก็ดูนะครับว่าเขาทิ้งหรือยังนะครับ ก็คือดูลักษณะของ volume นะครับ ก็คือเข้ามาแล้วก็มีการดีดขึ้นไป จากเดิมทีนั้นมีลงมาเรื่อยๆเป็นสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังไม่ทิ้งนะครับ เนื่องจากว่ามี volume เข้านะครับสองวันติดนะครับ พอ volume เข้าวันนี้ แต่วันถัดมาก็ยังมีราคาต่ำลงมา นั่นก็หมายความว่าวันนี้เขาจะมีการทำราคาพุ่งขึ้นไปชนนะครับตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการทำกำไรระยะสั้นเราก็เข้าที่ตรงนี้นะ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ก่อนที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์จุดห้าห้า นะครับ ก็คือกำไรอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไอจุดศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ กำไรอยู่ที่ประมาณนี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า จาก ศูนย์จุดห้าศูนย์ ขึ้นไปก็ไป ศูนย์จุดห้าห้า ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ ก็เป็นกำไร ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ พอถ้าเกิดท่านพอเขาถึงตรงนี้เราก็ cut ออกไปนะครับ พอเขามาถึงตรงนี้เราก็ cut ทิ้งไปเลย เพราะว่ายังไงเขาก็ sideway down นะครับ ราคาก็จากเดิมก็จะเห็นว่าเขา sideway down ลงมานะครับ ขึ้นไปชนแล้วก็ sideway มาด้านข้างชน แล้วก็ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ sideway down ชนด้านล่างก็ sideway ตัวนี้ก็ขึ้นมาชนตรงนี้นะครับ เราก็ sideway ลงมานะครับกำลังจะลงมาด้านล่าง แต่ประเด็นคือตอนนี้คือมีแรงมีแรงดีดกลับนะครับ เนื่องจากว่ามี volume เข้า สอง วันติด การเข้าผิดปกติก็คือเมื่อวานนี้เข้า volume เข้าเยอะ แต่ประเด็นคือราคายังคงแบบเป็นแบบนี้ก็คือการมีการตั้งตั้งราคาหมายว่าตั้งกันเรียบร้อย ก็เตรียมสะสมพลังเรียบร้อยก็เตรียมพุ่งขึ้นไปชน พุ่งขึ้นไปก็น่าจะชนตรงนี้หรือเลยเลยตรงจุดเดิมนิดหนึ่งนะครับ ตัวตัว linear regression นิดนึงนะครับดังนั้นถ้าเกิดเข้าวันนี้ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ศูน จุดศูนย์ห้า นะครับเป็นกำไรที่ท่านจะได้สำหรับตัว ESTAR นะครับตัวก็ถัดมานะครับก็เป็นตัวนี้นะทีนี้ตัวนี้น่าสนใจตรงที่เขาจะเด้งขึ้นไปนะครับเนื่องจากว่าเขามีลักษณะแท่งเทียนนะครับมีไส้เทียนด้านล่างด้านบนนะครับเห็นไหมมีไส้เทียนด้านล่างด้านบนนะครับก็วันถัดมาก็เปิดเด้งขึ้นมานะครับก็มีไส้เทียนด้านล่างด้านบนเช่นเดียวกันก็มีโอกาสซ้ำรอยคือเปิดขึ้นมาก็ราคาก็จะมากกว่าเดิมนะครับตอนนี้ราคาที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับแล้วราคาก็มีโอกาสขึ้นมาค้างต่อไปก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับตัวนี้ก็จะลักษณะคล้ายๆเหมือนกันคือจะต้องมาอยู่แนวแนวด้านบนของตัว linear regression นะครับราคาจะมาอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับตัวนี้ก็ยังคง sideway up นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือยาวได้นะครับเป็น วี ไอ ได้นะครับท่านต้องทนให้ได้นะครับว่าราคาก็จะ sideway ลงมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาชน ศูนย์จุดสามเจ็ดสามแปด แถวๆนี้นะครับก่อนที่ราคาจะไหลกลับขึ้นไปที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ตัวนี้ต้องทนให้ได้นะครับถ้าท่านเข้าถ้าท่านเป็น วี ไอ ท่านไม่อยากเสียค่าตรงเยอะนะครับท่านต้องกะเก็งกำไรที่เข้าหมายว่าท่านเข้าที่นี่แล้วก็ทิ้งไปยาวจนกระทั่งมันขึ้นไป ศูนย์จุดห้า กว่าๆนะครับอันนั้นก็ท่านก็ทนให้ได้ว่าราคาก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างนี้นะเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาจะวิ่งลงถึงที่เท่าไหร่นะครับแต่ท่านเข้าที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่สี่สาม นะครับท่านต้องทนให้ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าราคาเขาก็จะลงมาที่ ศูนย์จุดสามเก้า ก่อนที่เขาจะเด้งกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ จากจุดนี้ถึงจุดนี้ถ้าเกิดท่านตั้งทิ้งเงินไว้นะครับทิ้งเงินเอาไว้แล้วก็สมมติว่าทิ้งเงินไว้ที่ท่านไม่รีบใช้เงินนะครับท่านก็เอาเงินมาทิ้งไว้ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่สาม แล้วก็รอเวลาไปเรื่อยๆนะครับราคามันก็จะร่วงลงมาที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ก่อนที่มันจะดีดตัวขึ้นไปที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับก็เป็นระยะเวลาพอสมควรเพราะฉะนั้นท่านต้องท่านต้องมีเงินเหลือเราก็มาทิ้งเงินไว้ที่ตรงนี้นะครับครับก็จะประเด็นก็คือว่าแนวแนวโน้มแนวนี้ก็คือเป็นแนวคิดที่ดีกว่าเอาไปฝากแบงค์นะครับถ้าเกิดท่านมีเงินท่านก็มาฝากตัวนี้ไว้ที่ จี โป นะครับยังไงก็ไปที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับแต่ถ้าท่านจะทำกำไรระยะสั้นท่านก็เข้าที่นี่นะ ศูนย์จุดสี่สาม แล้วมันก็จะเด้งขึ้นไปที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่หกสี่เจ็ด นะครับเขาก็จะเด้งดีดกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหกหก ศูนย์จุดสี่เจ็ด ท่านถึงตรงนี้ท่านก็คัดออกไปนะครับแล้วเขาก็จะค่อยๆดีดตัวลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์จุดสี่ศูนย์ ประมาณนี้นะราคาก็อยู่แคบๆนะครับตัวตัวนี้เขามีวอลลุ่มหนานะครับมีวอลลุ่มเยอะเพราะฉะนั้นการขึ้นลงแต่ละจุดเนี่ยแต่ละขั้นนี้ถือว่ากำไรมโหฬารนะครับถ้าเกิดท่านมี ทุนเข้าตรงนี้นะครับก็ดูดีๆนะครับว่าถ้าเกิดถ้าเรากะเก็งกำไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับฉะนั้นก็ยังไงก็ขอให้ท่านร่ำรวยแล้วกันยังไงตัวนี้ตอนนี้ก็คือว่าเขาวิ่งมาชนด้านบนนะครับแต่ประเด็นคือ ตัว linear regression ไอตัว Bollinger Band ยังอยู่เหนือ linear regression เพราะฉะนั้นเขาก็ยังมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปนะครับดีดกลับขึ้นไปก็มีอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีก สี่สิบ สี่สิบสี่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ยังคงมีโอกาส sideway ไปด้านข้างนะครับเพราะฉะนั้นก็พิจารณาดูดีๆนะครับท่านที่จะเข้าทำกำไรระยะสั้นนะครับท่านที่มีเงินทุนน้อย หรือมีเงินอยากอยากลงทุนน้อยแต่ได้กำไรมากๆมโหฬารก็ลองเข้าดูนะครับถ้าเกิดท่านมีเงินคนมีเงินแสนเข้าที่ ศูนย์จุดศูนย์จุดสี่สาม แล้วมันก็วิ่งขึ้นไป สาม ขั้น สี่ ขั้น ห้า ขั้น ก็กำไรเป็นหมื่นนะครับส่วนท่านที่ยังมีเงินน้อยก็ลงทุนทีละ ห้าร้อย ก็จะได้เป็นพันนะครับก็จะได้ขึ้นมาเป็นเจ็ดร้อยก็ได้ค่ากับข้าวค่าน้ำมันนะครับประเด็นก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ ลักษณะ sideway up นะครับตัวนี้ก็ให้ลงทุนยาวได้เลย ที เอส ไอ นะครับถ้าท่านเข้าที่ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับต้นทุนราคากำไรถัดไปก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หก นะครับก็ทำกำไรไป ศูนย์จุดศูนย์หก ไอ้ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หก ครับก็คือตรงว่า จาก ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ถ้าเราเข้าที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับเขาก็จะเด้งขึ้นเด้งลงนี้นะราคาแล้วก็มีวอลุ่มมโหฬารนะครับป้องกันกันไว้นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเขาจะขึ้นหรือจะลงนั้นมันไม่สำคัญนะครับว่าอยู่ที่ตรงไหนนะครับต้องดูที่วอลุ่มนะครับดูที่เจ้าเข้านะครับเขาก็หายไปสองวันนะครับก็มีการดีดขึ้นแล้วก็ดีดลงแล้วก็วันที่สามก็มีการเข้านะครับตอนนี้ก็คือ มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ตรง Bollinger Band ด้านบนนะครับ อยู่เหนือตัว Linear Regression เพราะฉะนั้น แน่นอนนะครับราคาวันนี้ก็อาจจะมีการ ดีดขึ้นไปนะครับซึ่งถ้าดูจากลักษณะแท่งเทียนตัวนี้ก็ มีโอกาสขึ้นไป ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปนะครับเหมือนตัวนี้นะฮะเขาก็มีโอกาสจะเปิดกระโดดนะครับก็คือตรงนี้นะจากตรงนี้นะ ศูนย์จุดสามสี่ ขึ้นไปที่ ศูนย์จุด สามห้า นะครับแต่เป็นการเปิดกระโดดนะครับคือก็เปิดกระโดดเป็นสีเขียวแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาล่าสุดก็คืออยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับในวันนี้ก็มีโอกาสที่จะโดดขึ้นไปที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับนั้นวันนี้ถ้าเกิดท่านซื้อแบบ เอ ที เอ ที โอ ก็เข้าที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ หรือ สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็ราคาก็จะดีดขึ้นไปนะครับแล้วราคาจะไปสูงสุดที่ประมาณราคาที่ ศูนย์จุดสี่หก นะครับก็เป็นแนวทำกำไรนะครับก็เป็นทำกำไร ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับขึ้นไปนะครับอันนี้เราก็รู้แล้วว่าจากจุดนี้เราจะวิ่งขึ้นมาสูงสุดที่จุดนี้ก็เป็นแนวที่เราเก็งกำไรไว้พอถึงตรงนี้ถ้าท่านอยากถือยาวท่านก็อดทนเอานะครับว่าเพราะว่าเขาจะ sideway down ลงมาจากเดิมเห็นไหมครับว่าเขามีการขึ้นไปสุดแล้วเขาก็มีการ sideway down ลงมานะครับจนกระทั่งมาถึงจุดที่เขาจะกลับตัวขึ้นไปนะครับฉะนั้นก็คือว่าท่านต้องมีแนวทางสองวิธีคือแนวทางแรกท่านทนไม่ไหวท่านอยากจะเข้าเราก็ทิ้งเงินสดเอาไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่ายังไงต้องได้กำไรอยู่แล้วนะครับท่านเข้าที่นี่แล้วท่านก็รอมันไหลมาที่นี่ท่านก็ cut ออกไปท่านก็ cut loss ให้ cut profit ออกไปแต่หรือท่านจะรอให้เขาลงมาที่ตรงนี้นะครับรอเข้ามาที่ ศูนย์จุด สามสี่ นะครับ ท่านค่อยเข้านะครับ ก็คือเรารอที่เข้ามาที่ตรงบริเวณด้านล่างสุดเนี่ยท่านค่อยมาเข้าแถวนี้นะครับ ศูนย์จุดสามสี่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับ ท่านก็มาแถวนี้ ท่านก็รอให้เขาถึงแถวนี้ก่อนนะครับ หุ้นตัวนี้ก็เป็นลักษณะอย่างที่บอกก็คือว่าก็ขึ้นลงขึ้นลงตามนี้เนี่ย เพราะฉะนั้น ถ้าท่านรอได้ท่านก็รอนะครับ เนื่องจากว่าพอเขามาลงมาที่ประมาณ ศูนย์จุดสามหนึ่ง แล้วเขาก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ดสี่แปด นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงระยะกำไรที่ ท่านหวังผลได้นะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ แค่นี้ท่านก็ได้หลายตังค์นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านรอได้ก็คือตอนนี้ไปเข้าขึ้นไปข้างบนให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะไหลลงมาด้านล่างพอไหลลงมาด้านล่าง ท่านก็รอรับที่ด้านล่าง แล้วเขาก็จะดีดกลับขึ้นไป อันนี้ก็ลองพิรอพิสูจน์ด้วยด้วยการดูได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะรอประมาณสักอีกประมาณสัก สองเดือนหรือสองถึงสามเดือนนะครับ เขาจะไหลลงมาที่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านรอซื้อที่แถวนี้ก็รอฟันกำไรในอีกประมาณประมาณ สาม เดือนด้วยกัน ทุกอย่างต้องทำประมาณในช่วงเวลา สาม เดือนนะครับ ก็สมมติว่ามีเงิน หนึ่งแสน บาท ก็ หนึ่งแสน บาทก็รอ สาม เดือน แล้วก็มาลงที่ตรงนี้ หนึ่งแสน บาท แล้วก็รอให้เขาเด็ดดีกลับขึ้นไป ก็กำไรก็จะทวีคูณเป็น ประมาณ สาม สามแสน หรือประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น จากตรงนี้ถึงตรงนี้ ซึ่งถ้าฝากแบงก์มันจะไม่ได้ เพราะว่า หนึ่งแสน บาทฝากแบงก์หนึ่งปีก็จะได้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ หรือ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยก็ได้ประมาณสักประมาณพันกว่าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดท่านมาฝากแถวๆนี้ แล้วท่านก็ทิ้งไว้ให้มันขึ้นมาแถวๆนี้ มันก็มากกว่ากันนะครับกำไรก็มากกว่ากัน ประมาณนี้เป็นแนวคิดแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เห็นไหมครับว่ายังมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ เนื่องจากว่ามีพาราโบลิกอยู่ด้านล่าง ราคาก็สลับขึ้นสลับลงนะครับ ท่านก็ใจแข็งถือไว้นะครับ ถ้าเกิดท่านเข้ามาแล้วนะครับ ท่านก็อย่า เพิ่งใจอ่อนแล้วก็ดิ้นดิ้นรนหรือว่าร้อนใจว่าราคามันจะไม่ยังไม่ไปสักทีทำไมมันขึ้นมันลงอะไร สุดท้ายแล้วราคาจะไปที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด แน่นอนนะครับ ยังไงก็จะมาที่ตรงเส้นด้านบนแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าเขา sideway มานานขึ้นมานานนะครับ เขาก็จะ sideway ด้านข้างเห็นไหมครับว่าเขา sideway มาจนชนตรงนี้นะครับ ฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะครับยังไงก็อันนี้ก็เป็นกำไรที่แน่นอนนะครับ ที่เราเห็นได้แน่นอนนะครับ ว่าจากจุดนี้เขาจะวิ่งขึ้นไปที่จุดนี้แน่นอนจากราคาที่ตามตามมานะครับ นอกจากว่ามันจะไม่ไปอย่างนั้นก็นอกจากว่าหนึ่งก็มี สิ่งสิ่งแวดล้อมนะครับ มาทำให้ราคานั้นดาวลงไป อย่างเช่นว่ามีข่าวร้ายในของหุ้นตัวนี้ แล้วก็ ไม่มีการปรับตัวไม่มีการแก้ไขอะไรให้เกิด เกิดข่าวที่ไม่ดีไม่งามก็ราคาก็จะร่วงลง แต่ถ้าเป็นในช่วงนี้ก็คิดว่าน่าจะมีข่าวที่ดี มีจริงๆต้องเราเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเกี่ยวกับข่าวใช่ไหมครับ ก็ต้องมีการสร้างข่าวนะครับ ตัวนี้เป็นข่าวอะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องเข้าไปดูหน่อยนะครับว่าเป็นข่าวจริงหรือเปล่านะ ดูที่ไฮไลท์นะครับ ก็กลุ่มสื่อสาร เพราะฉะนั้นเมื่อมีกลุ่มสื่อสารอยู่เองก็ต้องมีการเล่าข่าวได้อันนี้ไม่แนะนำให้ทำนะครับ ประเด็นก็คือว่าเราก็ทำให้ข่าวของเราของบริษัทเราออกมาดูดีออกมามี มูลค่าที่ดีนะครับอันนี้เป็นตลาดใหม่นะครับทำให้ราคามันสามารถที่จะดีดกลับขึ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับท่านถ้าท่านเป็นเจ้าของหรือเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้นะครับลักษณะก็แน่นอนเห็นไหมว่า sideway มานานแล้วก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปเรียบร้อยนะครับถ้าดูจาก อินดิเคเตอร์ทุกอย่างก็ยังอยู่โซนขาขึ้นนะครับมี อาร์ เอส ไอ ที่ ห้าสิบหก เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal นะครับมี ดี ลบต่ำกว่าเพื่อนโอ้โหสวยงามนะครับแล้วก็มีนักทุนต่างประเทศเข้านะครับประเด็นก็คือนี่นะมีนักทุนต่างประเทศเข้านะครับนั่นแสดงว่าเขาเล็งเห็นอะไรสักอย่างนะครับก็มีการเข้าออกเข้าออกตลอดเวลานะครับสำหรับนักทุนเขาก็อาจจะเข้ามาที่ เอ ที โอ ตอนเช้ามันจะดีดขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับพอเข้าไปที่ตอนเช้าที่ ศูนย์จุดศูนย์หก แล้วเขาก็มาขายออกที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับในตอน เอ ที ซี ตอนเที่ยงนะครับแล้วเขาก็เข้าแล้วเขาก็เขาก็ได้ไปแล้วจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับจุดศูนย์หนึ่งนี่ก็เป็นเงินมโหฬารนะครับจะเข้าประมาณ หนึ่งแสน บาทหรือ หนึ่งล้านบาทนะครับเขาจะวิ่งอย่างนี้นะครับราคาทำไมมันถึงย้ำขึ้นย้ำลงอย่างนี้เนี่ยก็คือว่าเขาใช้จังหวะคือพอพอตอนตอนบ่ายตอนเย็นมาเขาก็ออกที่พอเขาขายที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ได้เขาก็ออกที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับเขาก็จะกดลงต่ำนะครับหมายความว่าพอเขาจะออกที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับคือเขาคือเขาออกที่ ศูนย์จุดศูนย์หก เรียบร้อยแล้วทีนี้ราคาเขาก็จะกดลงต่ำที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับสมมติว่าใช้เงินใช้เงินเข้าตอนขาเข้าเข้าที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แสนหนึ่งเสร็จแล้วพอตอนเขาก็ขายที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ได้ก็กำไรมาแล้วแล้วเราก็พอจะออกก็คือเขาก็กดต่ำลงลงมาก็คือใช้เปอร์เซ็นต์ในการกดต่ำราคานี้คือมันต้องมันต้องคนเข้าใจในการเข้านะครับคนคนเข้าคนออกนี่คือคือราคาต่างกัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คือมันต้องหลายๆเจ้าร่วมมือด้วยกันซื้อซื้อซื้อถูกไปขายแพงแล้วเวลาลงก็กดซื้อเอาเงินไม่กี่บาทจากกำไรทั้งหมดสมมติว่าซื้อแสนหนึ่งกำไรประมาณสักอ่าประมาณประมาณสักห้าหมื่นก็เอาครึ่งหนึ่งของห้าหมื่นมาซื้อกดลงนะครับเพราะว่าดูแล้วขาขาลงนี้ไม่มีใครสนใจจะซื้อนะครับพอเขากดราคาลงมาตอนเช้าเขาก็เข้าไปที่ เอ ที โอ ราคาก็ยังคงต่ำอยู่นะครับก่อนที่จะดันราคาขึ้นตรงกลางแล้วก็ขายขายเสร็จก็ประมาณนี้นะประเด็นก็คือท่านน่าจะเข้าใจนะครับสำหรับท่านนักลงทุนเพราะว่าท่านมีหัวรวดเร็วอยู่แล้วในการค้าขายนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว News นะครับก็คือต้องกดขึ้นกดลงกดขึ้นกดลงมีการรักษาจังหวะนี่ management ให้เป็นนะครับแล้วก็เขาก็จะรักษาอยู่อย่างนี้นะขึ้นขึ้นลงลงเห็นไหมครับขึ้นขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงบางครั้งมันก็ over ขึ้นไปนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้นที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับตัวนี้ราคาก็จะน่าจะไปประมาณอีกประมาณสักเกือบสามเดือนหรือร้อยวันนะครับราคาก็จะวิ่งอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ค่อยพุ่งขึ้นไปครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัว News ยังไงวันนี้ก็ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วมาพบกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ